สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์การผสมน้ำมัน ทู ที ในเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่นะครับเครื่องตัดหญ้าก็เป็นเครื่อง maruyama ทั้งสองตัวนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น bc สองหกศูนย์ ที นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขนาด ยี่สิบหก ซีซี นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น maruyama ne ห้าร้อย นะครับ นี่นะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนผมใช้น้ำมัน ทู ที ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าใช้ของน้ำมัน ทู ที ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่า จะมีคราบน้ำมันออกตรงท่อไอเสียนะครับ นี่นะครับ มีคราบน้ำมันออกมาเยอะนะครับ ที่ เยิ้มๆออกมานะครับ แต่เครื่องตัวเล็กนะครับ ใช้น้ำมัน ทู ที ของรถมอเตอร์ไซค์ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ จะมีปัญหาแค่เครื่องตัวใหญ่นะครับ อันนี้ผมเพิ่ง ซื้อมาสองวันนะครับ ตัวนี้ เพิ่งใช้ได้สองวันนะครับ แต่ก่อนก็เคยใช้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ ไอ ตอนที่ใช้นะครับก็ใช้ดีนะครับ ทีนี้ มาปีนี้นะครับ แถวบ้านไม่ค่อยมีน้ำมันตัวนี้นะครับ ก็เลย สั่งจาก Lazada มานะครับ นี่นะครับ ตอนน้ำมันตัวนี้ผมหมดนะครับ ผม ก็ซื้อน้ำมันของมอเตอร์ไซค์มาใส่นะครับ น้ำมัน ทู ที ของมอเตอร์ไซค์เพราะว่า ร้านค้าแถวบ้านจะมีขายนะครับ แล้วก็ สะดวกนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่า ของมอเตอร์ไซค์นี้เขาทำเฉพาะ ให้เหมาะกับเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนเครื่องตัดหญ้านะครับ ใช้ของ เครื่องตัดหญ้าจะดีกว่านะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ส่วนผมนะครับ ก็รู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้วจะใช้ดีนะครับ อัตรา ห้าสิบต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ห้าสิบต่อหนึ่ง ก็คือ น้ำมันหนึ่งลิตรนะครับ ใช้ น้ำมัน ทู ที ยี่สิบ ซีซี นะครับ นี่นะครับ จะมีแก้วตวงอยู่นะครับ ก็ขีดละ ห้า ซีซี นะครับ นี่นะครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ ถ้าน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับ เราจะเติมไป ถึงขีดนี้นะครับก็ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับ ก็คือขีดบนนี่นะครับ ก็ประมาณครึ่งแก้วเล็กนะครับ ส่วนผมเติม ครึ่งลิตรนะครับนี่นะครับก็คือ กระปุกผสมน้ำมันทูทีครึ่งลิตรนะครับ ถ้าเติมน้ำมันยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับก็คือ ถึงขีดนี้เลยนะครับนี่นะครับเติมน้ำมันถึงตรงนี้แล้วก็ทูทีถึงตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเปลืองน้ำมัน ทู ที นะครับ ถ้าใช้น้ำมัน ทู ที ของเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่นะครับก็ ถึงแค่สองขีดนะครับ ห้าซีซีแล้วก็สิบซีซีนะครับ นี่นะครับ ถึงแค่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ดีนะครับผมก็มาแนะนำเพื่อนๆต่อนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับน้ำมัน ทู ที ของ maruyama นะครับ เครื่องตัวเล็กตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนลานสตาร์ทไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก่อนตัวนี้เป็นลานสตาร์ท ลานสตาร์ทเบานะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้นะครับก็ราคาก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับ เพราะว่าลานสตาร์ทตัวนั้นนะครับผมชอบดึงสตาร์ทนะครับทำให้ลานสตาร์ทเสียเร็วนะครับ ส่วนตัวนี้ลานสตาร์ทยังไม่มีปัญหานะครับ ปัญหาของตัวนี้ก็คือสตาร์ทครั้งแรกจะค่อนข้างที่จะสตาร์ทยากหน่อยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เพิ่งไปตัดหญ้ามานะครับ จะไม่มีน้ำมันตรงนี้ออกเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นคราบเก่านะครับแต่ไม่ใช่น้ำมันเยิ้มนะครับ แต่ถ้าใช้ของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับน้ำมันก็จะเยิ้มให้เห็นเลยนะครับ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆใช้น้ำมันของ ทู ที อะไรดีนะครับก็ แนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ